สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่เอ่อสำคัญมากกับการดูแลเสียง แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ คือเรื่องความชุ่มชื้นของเส้นเสียง ซึ่งเราได้ข้อมูลน่าสนใจมาจากบทความของครูฟิล์มธนพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก
ปกติเราอาจจะคิดว่า โอ้ แค่ดื่มน้ำเยอะๆ ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง
อืมอืม
แต่บทความนี้บอกว่าแบบนั้นอาจจะยังไม่พอ โดยเฉพาะเอ่อกับนักร้องผู้หญิงนะครับ จุดนี้น่าสนใจมากเลยว่าทำไม
ใช่ค่ะ คือเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยมันมีหลายมิติกว่าที่เราคิดนะคะ มันมีทั้งแบบที่เราดื่มเข้าไป อันนั้นเรียกว่า systemic hydration นะคะ กับอีกแบบคือที่มันส่งผลโดยตรงกับเส้นเสียงเลย อันนี้เรียกว่า direct hydration
อ๋อ direct โดยตรง
ค่ะ การเข้าใจความต่างตรงนี้ล่ะค่ะ เป็นกุญแจสำคัญเลย
โอเค งั้นเรามาเอ่อแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าทำไมแบบเดิมๆอาจจะไม่พอ ประเด็นแรกเลยนะครับที่ครูฟิล์มธนพัฒน์พูดถึงในบทความทำไมแค่ดื่มน้ำเยอะๆ มันถึงอาจจะไม่พอสำหรับการดูแลเสียงโดยตรงล่ะครับ
มันใช้เวลา แล้วก็เอ่อเส้นเสียงไม่ใช่ส่วนแรกๆที่จะได้รับความชุ่มชื้นจากตรงนั้นโดยตรงค่ะ
อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ได้ไปเคลือบปุ๊บปั๊บแบบที่เราคิด
ใช่ค่ะ คือการดื่มน้ำมันสำคัญนะคะ สำคัญต่อสุขภาพโดยรวมมากๆ แต่ถ้าสำหรับคนที่ต้องใช้เสียงเยอะๆ หรือต้องการดูแลแบบเร่งด่วนหน่อย การดื่มน้ำอย่างเดียวอาจจะไม่ทันหรือว่าไม่ตรงจุดเท่าที่ควรค่ะ
ครับครับ แล้วพอจะมีวิธีอื่นที่มันเอ่อตรงจุดกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ มีเลยในบทความครูฟิล์มธนพัฒน์ก็แนะนำเรื่องการใช้เครื่องเนบูไลเซอร์ค่ะ
Nebulizer
ค่ะ มันเป็นอุปกรณ์ที่เอ่อเปลี่ยนของเหลวอย่างเช่นน้ำเกลือ saline solution เนี่ยค่ะ ให้เป็นละอองฝอยละเอียดมากๆเลย แล้วเราก็สูดหายใจเอาละอองนั้นเข้าไปตรงๆ
สูดเข้าไปเลย
น้ำเกลือเนี่ยให้ผลดีกว่าน้ำเปล่าธรรมดา หรือแม้แต่สเปรย์พ่นคอทั่วไปด้วยซ้ำในการเพิ่มความชุ่มชื้นเฉพาะจุดแบบนี้
โห ฟังดูดีเลยนะครับพ่นละอองน้ำเกลือเข้าไปตรงๆเลยน่าจะเห็นผลเร็วกว่า แล้วเอ่อในทางปฏิบัติจริง ๆ นี่มันช่วยให้นักร้องรู้สึกต่างไปจริงๆไหมครับ แบบเห็นความแตกต่างชัดๆเลย
มีค่ะ มีความแตกต่างในบทความของครูฟิล์มธนพัฒน์ยกตัวอย่างไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างในนักร้องผู้หญิงเนี่ย การใช้เนบูไลเซอร์มันช่วยลดค่า PTP ลงได้ค่ะ
PTP คืออะไรครับ
Phonation Threshold Pressure ค่ะ พูดง่ายๆก็คือแรงดันลมที่น้อยที่สุดที่ต้องใช้เพื่อเริ่มทำให้เส้นเสียงมันสั่นได้
อ๋อ
พอเส้นเสียงมันชุ่มชื้นยืดหยุ่นขึ้น ค่าเนี้ยมันก็ลดลงก็คือเปล่งเสียงได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องเค้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ทำให้ร้องสบายขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนในนักร้องชาย ถึงแม้ผลทางกายภาพอาจจะวัดได้ไม่ชัดเท่าผู้หญิง แต่ก็มีผลทางจิตใจนะคะ คือจะรู้สึกว่าคอโล่งขึ้น สบายขึ้น มันก็ส่งผลต่อความมั่นใจในการร้องได้เหมือนกันค่ะ
อืม มีประโยชน์ทั้งคู่ แล้วมีแนะนำอุปกรณ์ตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ เผื่อใครฟังแล้วสนใจ
ในบทความมีการพูดถึงยี่ห้อหนึ่งค่ะ ชื่อ Doctor Isla บอกว่าเป็นแบบพกพาได้ใช้แบตเตอรี่
อ๋อ พกพาง่าย
ค่ะ ก็สะดวกดีเวลาต้องไปใช้นอกสถานที่หรือแบบวอร์มเสียงก่อนขึ้นเวทีอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม แล้วทำไมเรื่อง direct hydration หรือการใช้ nebulizer เนี่ย ดูเหมือนจะส่งผลกับนักร้องหญิงเป็นพิเศษเหรอครับ มีเหตุผลอะไรไหม
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ครูฟิล์มธนพัฒน์ชี้ประเด็นนี้ไว้ว่า โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย นักร้องหญิงมักจะเข้าสู่ช่วงเสียงกลาง หรือที่เรียกว่า passaggio อะค่ะ
Passaggio
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างเสียงต่ำ chest voice กับเสียงสูง head voice เนี่ย นักร้องหญิงจะเข้าช่วงนี้เร็วกว่านักร้องชาย แล้วก็มักต้องใช้เสียง head voice หรือเสียงสูงมากกว่าด้วย
อ๋อ ครับ
ทำให้ต้องการความแม่นยำในการ control เสียง การเปลี่ยน register สูงมากค่ะ ทีนี้พอเส้นเสียงแห้งปุ๊บ การควบคุมตรงนี้มันจะยากขึ้น อาจจะเกิดอาการเสียงหลบ เสียงปลิ้น หรือควบคุม dynamics ได้ไม่ดี
อืมอืม
การใช้ nebulizer เพิ่มความชุ่มชื้นโดยตรงเนี่ย ก็เลยเข้ามาช่วยให้การผสมเสียงหรือ mix voice ทำได้เนียนขึ้น smooth ขึ้น ควบคุมได้ดีขึ้นค่ะ
โห ละเอียดเลยครับ แสดงว่าจริง ๆ แล้ว การดูแลความชุ่มชื้นให้ดีที่สุดนี่ ต้องทำหลาย ๆ อย่างประกอบกันเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในบทความก็สรุปแนวทางไว้ สาม อย่างหลักๆ ที่ควรทำควบคู่กันไปนะคะ หนึ่ง ก็คือ systematic ที่เราคุยกันตอนแรก คือดื่มน้ำให้เพียงพอ อันนี้พื้นฐานสำคัญ
ครับ
สอง คือ environmental ค่ะ คือการปรับสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา เช่นใช้เครื่องทำความชื้นในห้องนอน ห้องซ้อมหรือที่ที่เราอยู่บ่อย
อ๋อ ความชื้นในอากาศ
ๆ ใช่ค่ะ และ สาม ก็คือ direct hydration ที่เราเพิ่งคุยกันคือการใช้ nebulizer กับน้ำเกลือนั่นเองค่ะ
ใช้ทั้ง สาม ทางเลย
ดีที่สุดเลยค่ะ ตามคำแนะนำของครูฟิล์มธนพัฒน์เลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ การดูแลให้เส้นเสียงชุ่มชื้นอยู่เสมอเนี่ย มันเหมือนการลงทุนเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีในระยะยาวเลยนะครับ ไม่ควรรอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาแก้
จริงค่ะ อยากจะฝากให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ แค่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น ลองหาเครื่องทำความชื้นมาวางในห้อง หรือแค่พยายามจิบน้ำบ่อยขึ้นอีกนิดหนึ่ง ลองดูว่ามันส่งผลต่อความรู้สึกสบายในการใช้เสียงของเราในแต่ละวันยังไงบ้าง แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพก็ตามนะคะ
ใช่เลยครับ น่าลองสังเกตดูจริง ๆ และสำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจเรื่องการเรียนร้องเพลงนะครับ จากข้อมูลในบทความครูฟิล์มธนพัฒน์ซึ่งเป็นผู้เขียนเรื่องนี้นะครับ ท่านแจ้งว่าสามารถส่งข้อความไปสอบถามเรื่องคอร์สเรียน หรือปรึกษาเรื่องการใช้เสียงได้เลยนะครับ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยครับ